วันนี้จะอธิบายถึงเรื่องกิเลสให้ฟัง กิเลสนี่มีอยู่แล้วทุกคน ในกายในใจของคนแต่ละคนละคนนี่มีกิเลสมากมาย แต่ตนเอง อาจจะไม่รู้กิเลสก็ได้ เราพากันรักษาศีล พากันทำทานรักษาศีล พากันหัดภาวนา ก็ต้องการที่จะชำระกิเลส เป็นขั้นเป็นตอนไป เจริญภาวนาให้เกิดปัญญาสมาธิก็เหมือนกัน ต้องการที่จะชำระกิเลสนั่นเอง กิเลสนี่มันมีหลายชั้นหลายอย่าง บางทีเราตั้งใจจะ ชำระกิเลส แต่กิเลสกลับมาเป็นตัวของเราเสียแล้วหมดหนทาง เลยไม่มีทางชำระ เราตั้งใจจะ มองดูกิเลสกิเลสเลยมามองดูตัวเรา อย่างนี้ก็มี เหตุนั้นจะเป็นการยากที่จะรู้จักตัวกิเลส กิเลสบางอย่าง มันทำให้เราสบาย เข้าใจว่ามันไม่มีกิเลส บางอย่างมันทำให้เราเดือดร้อนกลุ้มใจ อันนั้นเห็นได้ง่าย ไม่อื่นไกลแล้วล่ะ ตัวของเราล่ะ เรามีตัวมีกายมีใจนี่แหละ บางครั้งบางคราว มันน้อยใจ ในสิ่งใดสิ่งหนึ่ง ซึ่งเราไม่พอใจแล้วก็เกิดน้อยใจหรือท้อแท้ใจ อันนั้นก็กิเลสอันหนึ่ง แล้วเราหาวิธีชำระหรือหาวิธีแก้ไข มันท้อแท้ใจแล้วน้อยใจ มันเพราะอะไร เพราะคนอื่นทำให้เราไม่ถูกใจ ทำให้เราไม่พอใจ หรือว่า ถือว่าเราทำดีแต่ว่าสิ่งนั้นมันไม่ให้ความดีแก่ตน ก็เลยน้อยใจท้อใจ ก็เลยเข้ากับหลักที่ว่า ทำดีได้ดีมันมีที่ไหน แท้ที่จริงนั้น เหตุผลนั้นที่จะไม่ได้ดีมีอยู่ แต่ตนเองไม่มีปัญญา สามารถที่จะรู้ในเรื่องนั้น ว่ามันไม่ดีได้ดีเพราะอะไร อันนี้เห็นได้ง่าย แต่แก้ได้ยาก ที่เห็นได้ยาก เช่นเราเหนื่อย เช่นเราขี้เกียจ ไม่อยากไหว้พระสวดมนต์ ไม่อยากทำความเพียรภาวนา ผัดเพี้ยนเปลี่ยนเวลา เอาไว้ซะก่อนเถอะ ตอนเช้าก่อนเถอะ ตอนค่ำหัวค่ำนี่ไว้ซะก่อน กลางคืนดึกซะก่อนเถอะ พอดึกๆขึ้นมา ความง่วงเหงามันเลยไม่อยากลุก ก็เลยเอาไว้ตอนเช้าซะก่อน พอตอนเช้ามันก็หนาว มันอุ่นเลยไม่อยากลุก คันลุกมันก็หนาวเย็น อันนี้แหละเข้าใจว่าตนสบายแล้วก็พอเลยล่ะ กิเลสมันไปอบอุ่น ทำให้เกิดความอบอุ่นพอใจ เลยเข้าใจว่าตนไม่มีกิเลส อันนี้แก้ยาก ยากเห็นด้วย ถ้าหากบางทีมันเกิด โกรธเคืองคนใดคนหนึ่งขึ้นมา จนกระทั่งไม่อยากมองหน้าเห็นใคร อันนั้นเห็นง่าย แต่ว่า แก้ยาก คือมุ่งแต่จะ ให้คนอื่นดีถ่ายเดียว ตนเองไม่พยายามแก้ตนเอง อยากให้เขาทำดีกับเราทุกสิ่งทุกอย่าง เราจึงจะดี เราจึงค่อยสบาย อันนี้เห็นง่ายแก้ยากเหมือนกัน เราไม่เห็นกิเลสเกิดขึ้นที่ตัวของเรา จะไปเห็นแต่กิเลสคนอื่นที่ว่าเขาทำไม่ดีพูดไม่ดี เราไม่คิดถึงกิเลสของตนที่เกิดขึ้นมา หลายเรื่องหลายอย่างกิเลส ในตัวของเรานะ่ะมีตั้งแต่ตัวกิเลส เต็มไปหมด ความขี้เกียจเหน็ดเหนื่อย มักง่าย ความไม่ พยายามที่จะชำระกิเลสก็เป็นกิเลสซ้อนขึ้นมาอีกตัวหนึ่งอีก หลายชั้นหลายเชิงสลับซับซ้อนกันอยู่ เราขี้เกียจแต่ไม่พยายามที่จะแก้ความขี้เกียจเลยปล่อยตามใจอันนั้นก็กิเลสซ้อนกิเลสขึ้นมาอีก กิเลสคือความเศร้าหมอง ของใจ เราเห็นง่ายความเศร้าหมอง ที่เห็นง่ายๆก็ยังอธิบายไม่ได้คือความโกรธกลุ้มใจ ทำให้มืดมิด ปิดไม่เห็นความดี ของคนอื่น เขาจะดีสักเท่าไหร่ก็ไม่ยอมเห็นไม่ยอมรู้ อันนั้นกิเลสปิดไว้ ปิดคือปิดใจของเรา หุ้มห่อใจของเรา ปัญญาของเราไม่ให้เห็นเรื่องความดีของคนอื่นหรือสิ่งอื่น นั่นเรียกว่ากิเลสคือการคือมัวหมองคือใจหมองเศร้าหมอง พูดกันง่ายๆตามลำดับ กิเลสเกิดขึ้นในปัจจัยชาติทั้งสี่ เอาตรงนี้ซะก่อน ผ้าผ่อนเครื่องนุ่ง ห่มปกปิดร่างกาย นี่เป็นบ่อเกิดของกิเลสเหมือนกันเนี่ย ไม่ใช่นุ่งห่มปกปิดเพื่อกำบังความอาย แต่ไปต้องการยังให้สวยสดงดงาม รูปพรรณสีสันต่างๆได้อันนี้แล้วก็ไม่พออยากให้ได้โน่นได้โน่นแล้วก็ยังไม่พออยากได้โน่นต่อๆไปอีก ได้แล้วก็มองดูตนเองเอามาใช้แล้วก็มองดู ทีแรกก็ดูว่าสดสวยชอบใจ กิเลสอันนั้นอยากได้ก็เป็นกิเลส ได้มาแล้วมามองดูชอบใจตนเองก็เป็นกิเลส ใช้ไปหน่อยนึงไม่พอใจอยากทิ้งอันนั้นก็เป็นกิเลส พระพุทธเจ้าท่านสอนว่า ให้เป็นเพียงสักว่าเป็นเครื่องหุ้มห่อซากอสุภ คนเราก็เรียกว่าผีดิบ คือมันเน่าทั้งตัว ซึมซาบมาด้วยเหื่อไข่ ของสกปรกปฏิกูล โดยเฉพาะ ที่วัฏวารทั้งเก้า ทั้งตาทั้งหูทั้งจมูกทั้งลิ้น หรือทั้งทวารหนักทวารเบา ของเน่าไหลอยู่ตลอดเวลาซึมซาบอยู่ตลอดทุกเมื่อทุกงานยาม เหตุนั้นเรายังต้องใช้ ผ้าห่ม ปกไว้ เรียกว่าห่อซากอสุภ ของปฏิกูล ลองคิดดูที่อันผ้าที่เราห่อปฏิกูลนั้น ของดิบดีมีค่าราคาสักเท่าไหร่ก็ตามเถอะ เอาไปห่อของเน่ามันก็เน่าไว้กันตามกันหมด มันจะดีวิเศษตรงไหน ปิดของเน่าห่อของเน่าไว้ไม่ให้เป็นที่อุจจาระ เข้าใจเพียงแค่นี้ เห็นเพียงแค่นี้มันก็หมดความกังวลห่วงใย สวยไม่สวยไม่ว่า ใหม่หรือเก่าก็ไม่ว่า เพื่อหุ้มห่อร่างกายเพื่อปกปิด ของสกปรกปฏิกูล หรือเพื่อให้กายอบอุ่นเพราะอยู่ได้สบาย ถ้ามีเครื่องนี้ห่มห่ออบอุ่นมันก็เดือดหนาวเดือดร้อนมาก อันที่พิจารณาทั้งหนึ่งที และพิจารณาต่อไปอีกถึงเรื่อง ผ้านุ่งที่เรานุ่งห่ม ห่อหุ้มอสุภ ก็เป็น ธาตุสี่ดินน้ำไฟลมเหมือนกับตัวของเรา ธาตุอาศัยธาตุ คือร่างกายเราเกิดมาจากธาตุสี่ดินน้ำไฟลมผ้าผ่อนที่เรานุ่งห่มใช้อยู่ก็ เกิดมาจากธาตุสี่ดินน้ำไฟลมของทั้งสองอย่างนี้พึ่งพาอาศัยเข้าไปในระยะหนึ่งชั่วระยะหนึ่ง แล้วก็จะต้องแยกกันไป คือขาด หรือผุพังไป เปื่อยเน่าไป พิจารณานี่ก็หมดกังวล ก็เลยเพียงสักแต่ว่าอาศัยชั่วระยะหนึ่งตอนนั้น อาหารเหมือนกันค่ะนี่ ข้อที่สองต่อไปคืออาหาร เราจำเป็นต้องใช้อาศัยทุกวัน ผ้าอาศัยทุกอิริยาบถ แต่อาหารนี่ใช้วันหนึ่งอาศัยวันหนึ่ง วันละมื้อ คือวันละหน หรือวันละสองหนสามหนชาวบ้านเขา อาหารที่เรารับประทานนั้น มันยั่วยวนให้เรา ชอบใจ ติดใจในรสชาติ สิ่งนั้นดีสิ่งนั้นไม่ดี เห็นเขาแล้วก็นึกอยากจะกินให้มากๆทานให้มากๆของนั้นดีของนี้ไม่ดี ของดีก็อยากได้มากๆของไม่ดีก็ไม่อยากได้ นี่มันติดอยู่หมดเนี่ย ติดอยู่ที่ปลายลิ้นนั่นกิเลส มันปลายกระทบปลายลิ้นเท่านั้นเองรู้จักรสชาติว่าดีไม่ดีอร่อยอร่อยเด้อไม่อร่อยต้องปลายลิ้นเท่านั้นนิดเดียวเท่านั้น แต่ว่าใจนั่นสิล่ะ มันไปสร้างกิเลสขึ้น ให้ชอบติดอกติดใจ มันพ้นจากปลายลิ้นไปแล้วหมด รสชาติที่ปลายลิ้นเนี่ยมันยังคิดอีกอย่าให้มันแตะที่ปลายลิ้นอีก ให้มันกระทบที่ปลายลิ้นอีก เม็ดเผ็ดเค็มหวานเปรี้ยวทุกสิ่งทุกประการ ทำให้ชอบใจไม่ชอบใจทำให้ติดอกติดใจห่วงใยคิดถึง อะไร ทำใจให้ เศร้าหมอง คือใจไม่ปกติ ถ้าอยากอย่างนั้นนะการที่ว่าอยากคืออยากได้ ก็เป็นเรื่องค้นขวายเรื่องแสวงหา ได้มาโดยทางที่ชอบบ้างไม่ชอบบ้าง นานๆนะเข้ากับเรื่อง การต้องการและแสวงหาคือการอยากได้ ทุกคนก็อยากได้ทุกคนก็แสวงหามันก็เป็นเรื่องกระทบกระเทือนกัน คนนั้นได้มากคนนี้ได้น้อยคนนั้นกินมากคนนี้กินน้อยอะไรต่างๆคนนั้นรับทานของดีคนนี้รับทานของไม่ดีอะไร ยุ่งกันไปใหญ่หมดเหรอ เป็นเรื่องทะเลาะวิวาท ทุ่มเถียงซึ่งกันและกันไปกิเลสมันไปใหญ่โตเลย ถ้าหากเราเห็นสักแต่ว่าเป็นเครื่องบำบัดโรคคือความหิว เหมือนกับเขาฉันคือเขา รับทานยาควินินนะขมขมแต่เขา อยากจะให้ไข้มาเรียหาย เขาสาคืนกิน ถ้าคิดได้เพียงแค่นั้นก็หมดเรื่องกันไป อาหารกับของปฏิกูลอาหารกับของ สกปรก ลองดูสิคนเรา จะดีสักเท่าไหร่ก็ตามอาหาร เอามาเคี่ยวเข้าในปากนั่น คายมาแล้วคืนกินไม่ได้ มันสกปรกแต่อยู่ในปาก คืนลงไปในท้องก็เปื่อยเน่า ซึมซาบเป็นเหื่อเป็นไข่ออกมา ของเล็กๆน้อยๆซึมซาบออกมาที่เป็นเศษอันใหญ่ๆก็ไหลออกไปตามลำไส้ เศษกากอาหาร เหม็นเน่าปฏิกูลเวลา รับทานในหัวเราะกันเฮฮา อยากจะอวดบ้านอวดเมืองเขาเสียซ้ำทานอะไรก็ดีอยากให้เขาว่าตนทานของดิบของดี คนมีหน้ามีเกียรติมีเงินมีทอง เวลาถ่ายเทไปปิดมิดไม่มีใครเห็นหรอก กลัวเขาจะเห็น อยู่คนเดียวก็ยังดมเน่าอยู่ฮะ เนี่ย คนเรานั่นไปหลงกัน กรรมฐานพูดกันง่ายๆพูดกันง่ายๆเข้าใจง่ายๆแต่เป็นคำหยาบ หลงกินหลงขี้ อวดตนอวดดินอวดกินอวดขี้หลงตนหลงดินหลงกินหลงขี้ มันไปไหนมันก็ อาหารที่เราทานก็เป็นขี้นั่นเอง เศษนั่นเขาเรียกขี้ เศษอะไรก็ตามเถอะ ถ้าเศษเขาเรียกขี้อ้อยขี้ชานอ้อย เมื่อไรก็ตามถ้าเป็นเศษเรียกขี้ อันนี้มันเศษอาหารที่มัน ไหลไปตามลำไส้คือ ไปถ่ายไว้เขาเรียกว่าขี้ อันเดียวกันเนี่ย เบื้องต้นเนี่ยมันเข้าไปถ้าออกไปเป็นขี้ เมื่อเข้าเมื่อที่แรกเรียกว่าเข่า ที่แรกเวลาออกไปเรียกว่าขี้ เพียงแค่นี้เรามีอะไรหรอก แม้คนที่สุดอันนั้นแหละมีอะไรหรอกดินน้ำไฟลมมันก็เอานะ ตัวของเรากับดินน้ำไฟลมมันบกพร่อง ดินน้ำมันไม่เพียงพอมันบกพร่องมันเหือดแห้งไป ก็เลยเพิ่มเข้าไปใหม่ มันเพิ่มเข้าไปมันนานๆเข้ามันหมดได้ก็ เหือดแห้งไปมันเบาบางไปก็เพิ่มขึ้นใหม่ เพียงเท่านั้นก็ไม่มีอะไร ถ้าหากไม่ทานเสียเลยคนเหล่านั้นอยู่ไม่ได้ เพราะสัตว์ทั้งหลายคือมนุษย์เป็นต้น จะต้องมีอาหารเป็นเครื่องหล่อเลี้ยง จะต้องมีอาหารเป็นเครื่องจ้างให้มันอยู่ ถ้าไม่จ้างมันเดือดร้อนถ้ามันจ้างมันกระวนกระวาย มันดิ้นรน หาของจ้างคืออาหารไว้จ้างมัน ถ้าเราพิจารณาเห็นเพียงแค่นี้ก็ สักแต่ว่าเพื่ออยู่ อย่างเขาพูดกันในภาษาตลาดกินเพื่ออยู่มันถูกของเขา น่าชมน่าชม คนที่พูดเนี่ยแหมมันช่างพูดจริงๆกินเพื่อจ้างให้มันอยู่ อยู่ก็เพื่อตาย อยู่ไปคอยท่าวันตาย จ้างมันมีเครื่องจ้างมันพอเพียงมันก็อยู่นานหน่อย มันนานตายหน่อย ถ้าเครื่องจ้างไม่พอเพียงคือมันรับทานไม่ได้ มันก็ตายเร็วลงไป มันมีสาระได้หลายชีวิตของคนเรา ในขณะที่เรารับที่ขณะที่เรา จ้างเขาให้มันอยู่นี่นะมันพอได้คุณค่าประโยชน์กับมันก็รีบทำเสียทีละ จะทำเด็ดทำดีมันคุ้มค่ากันรีบทำ ถ้าพี่ได้จ้างไม่เฉยๆไม่ได้อะไรกับมันมันไม่ได้ประโยชน์อะไรกับมันมันก็เสียค่าจ้างเฉยๆอย่างที่ละ มีพูดสองอย่าง เพียงเครื่องนุ่งห่มคือผ้าผ่อน และกับอาหารสำหรับหล่อเลี้ยงชีวิตร่างกาย ยังอีกสองอย่าง คือว่าเรื่องที่อยู่อาศัย และ ยาสำหรับบำรุงรักษา เวลาเจ็บไข้ได้ไม่สบาย สองอย่างนั้นกันในทำนองเดียวกันเนี่ย กิเลสมันอยู่ตามมือนี่แหละ ถ้าเราใช้มันไม่เป็นทำให้เกิดกิเลส คือความติด ความห่วงใยอะไร ชอบอกชอบใจ ถ้าไม่ได้ก็เป็นห่วงทำใจให้มืดมิด ปิด ไม่เห็น คุณไม่เห็นคุณเห็นโทษ ถ้าได้ขึ้นมาก็เห็นแต่คุณลืมโทษ ถ้าไม่ได้ก็เห็นแต่โทษลืมคุณ นี่เพราะกิเลสมันอยู่ตามหมู่นี้ คราวนี้เราพากันพยายามที่จะชำระ แก้ไขกิเลสนั้น แก้ได้ด้วยวิธีใดครับ พากันแก้ตรงไหนกันนะครับนี่ อันนี้ชี้กิเลสได้เห็น กิเลสมันเกิดตามหมู่นี้แหละ แล้วมันเกิดอยู่ทุกวี่ทุกวัน ทุกขณะอิริยาบถ ต้องอธิบายมานี่ แล้วคิดหรืออย่างตั้งใจแล้วหรืออย่างว่าเราจะแก้กิเลส หรือมีที่กิเลสหุ้มห่อเพิ่มพูนขึ้นทุกวัน ถ้าไม่คิดและไม่พยายามที่จะแก้มันก็ไม่มีหนทางที่จะหมดจากกิเลสได้ กิเลสตัวนี้แหละพาให้เราเดือดร้อนเป็นทุกข์ ถ้ารู้ตัวของมัน และไม่พยายามที่จะแก้ มันก็จะพาจมดิ่งลงในกองของกิเลส ในห้วงของกิเลส ไม่วันจะฟูขึ้นมา เหตุนั้นจงพาเขาพิจารณาให้รู้จักตัวกิเลสซะก่อน กิเลสอันนี้เป็นเหตุให้เกิดทุกข์ เอาข้อนี้แหละบ่เอามากมายดอกเอาสองคำที่เดียว กิเลสเป็นเหตุให้เราได้รับความทุกข์และเดือดร้อน กิเลสที่เราชำระสะอาดแล้วนั่นเนี่ยเป็นเหตุให้เราพ้นจากทุกข์ เท่านี้แหละภาวนาท่านเนี่ยไม่เอาอื่นไกลมากมาย ประสบพบเห็นสิ่งใดได้ยินได้รู้ได้เห็นได้ยินได้ฟังสิ่งใด เท่านี้แหละ เอาเนี่ยเป็นปริกรรมภาวนา ก็จะได้ความรู้ขึ้นมา แล้วก็มีหนทางที่จะแก้ไข กิเลสนะฮะ เบาบางหรือหมดสิ้นสูญไปในที่สุด ใจมันคิดนึกอะไรมันก็ไปตามคิดนึกมันอ่ะ มันกระโดดนอกโน่นโน่นนี่นี่มันก็กระโดดตาม เหมือนกับเงานี่ ถ้าเราวิ่งเร็วมันก็เร็วตามเมื่อเราช้ามันก็ช้า เมื่อเราหยุดมันก็หยุด กิเลส ดูที่จิตมันอยู่ที่จิต ถ้าหากว่ามันหยุดนิ่งแล้วค่ะนี่ มันไม่กระโดดโลดโผน มันไม่วิ่งโน่นนี่กัน ไม่มีกิเลสแล้วมันก็เงาเนี่ยไม่มีกิเลสแล้วเหมือนกับเงาไม่มีเงาแล้วค่ะนี่ เมื่อเราไม่เดินไม่ไป เหยียบเงาแล้วอยู่คงที่แต่วันเที่ยงเหยียบเงาคงที่เลย หมดแล้วสบายแล้วไม่มีกิเลสแล้วไปงั้นนี่หรอ ถ้าหากเห็นตัวกิเลสเดือดร้อน ความหนาวความร้อนเกิดขึ้นมาความขี้เกียจขี้คร้านเกิดขึ้นมา ความโทมนัสน้อยใจโลภโกรธหลงเกิดขึ้นมาไม่พอใจ คือไม่อยากเห็นกิเลส กลัวกิเลส กิเลสมันได้ใจใหญ่แล้วค่ะนี่ มันกระหน่ำเลยแล้วค่ะ โกรธได้เล็กน้อยพอมันก็ทำให้โกรธจัดเขา เกลียดเล็กน้อยพอทำให้เกลียดจัดเขาปรุงแต่งให้มันไม่พออกพอใจ ยิ่งทวีกันทุกที ในงานในเรื่องกิเลส มันไปอยู่ที่ใจนั่นนะ มันเข้าไปปรากฏมันไปซ่อนอยู่ที่ใจ เหตุนั้นถึงว่า เมื่อเราต้องการจะชำระกิเลสอย่าไปกลัวตัวกิเลส ที่มันโผล่ออกมานั่นนะนั่นแหละตัวการสำคัญ เราจะไปหาทำลายมันตรงนั้นนะ วิธีทำลายและวิธีประหารมัน อย่าไปจับมันตรงที่มันเช่นมันโกรธใครแล้วมันชอบสิ่งใด แล้วมันอยากได้อะไร อย่าไปมองดูตรงนั้น มองดูตัวของเราที่มันไปชอบที่มันไปเกลียดไปโกรธที่มันพอใจและอยากได้ มองดูตัวนี้ต่างหากอย่าไปมองดูวัตถุหรือสิ่งที่มันอยากได้ มันถึงจะเห็นมัน อันนี้เราไปมองดูได้ภายนอก มันสงบ ไม่มีอะไรปรากฏ สบาย เย็นแล้วสบายใจแล้วพอแล้ว กิเลสไม่มี อันคำว่ากิเลสไม่มีคำว่าสบายและพอใจแล้วนั่นแหละคือตัวกิเลส แต่เราไม่เข้าใจ เนี่ยมันหลอกเรา ให้เข้าใจว่า กิเลสเป็นตัวเรา มาถือว่าเป็นเราซะเลยหมดหนทาง ไม่รู้ตัวกิเลส กิเลสเป็นของจรมาไม่ใช่ตัวเราคือไม่ใช่ที่ใจ ถ้าหากเรามีสติรู้เท่าตัวใจอยู่ตลอดเวลา เห็นใจอยู่ทุกขณะ จะรวมไม่รวมก็ช่างเถิด ขอให้เห็นขอให้รู้ตัวใจอยู่ตลอดเวลา กิเลสมันปรากฏขึ้นมาหรือไม่ปรากฏขอให้เห็นที่ตัวใจตลอดเวลามันก็ใช้ได้ อย่าไปคิดว่า จะเป็นอย่างนั้นจะเป็นอย่างนี้จะเห็นโน้นเห็นนี้อย่าไปคิด ให้เข้าใจว่ากิเลสเกิดขึ้นที่ใจ เหตุนั้นจะให้รู้ใจของตัวอยู่ตลอดเวลา มีสติรู้ตัวใจอยู่เสมอใจคือผู้คิด ใจคือผู้เป็นกลาง มันคิดมันนึกคืออาการของใจจับตรงนี้ซะก่อน มันปรุงมันแต่งก็เรียกว่าอาการของใจ รู้อย่างนี้ตลอดเวลา มันก็ใช้ได้ ต่อนนั้นไปกันแล้วแต่เรื่องมันจะเป็นอะไรต่ออะไรได้ ข้อสำคัญที่สุดตรงนี้เท่านี้แหละไม่เอาอะไรมากมายหรอก เอาละนี่
ตั้งสติกำหนดจิตให้มันถึงที่ ถึงว่าไม่ถึงที่ก็ตามเถอะ ขอให้อนุโลมขอให้คิดอนุโลมอนุมานเอา คือเข้าถึงความเป็นหนึ่งซะก่อน ความเป็นหนึ่งอันนั้นไม่มีอะไรหรอก ความว่างความเฉยๆอันนั้นไม่มีอะไรหรอกเฉยๆมันจะอยู่ได้นานเท่าไหร่ก็เอา ความเฉยๆนี่แหละเป็นบ่อเกิดของความคิดความนึก ต่างๆในขณะที่มันเฉยๆก็มันเป็นว่างเป็นกลางๆอยู่นั้น ไม่มีความคิดความนึกอะไรหรอก แต่เวลาที่มันจะคิดจะนึกจะสงสัยปรุงแต่งอะไรต่างๆมันออกไปจากคนนั้นแหละ เหตุนั้นให้ อนุมานเอาแต่ก่อนเบื้องต้น เอากลางๆของว่างๆนั้นแล้วเอาพุทโธไปตั้งไว้ตรงนั้นแหละ เอาพุทโธไปตั้งไว้เพื่อเป็นเครื่องอยู่ของใจ ให้สงบเสียก่อน ถ้าหากไม่มีพุทโธเป็นเครื่องอยู่ มันลืมเสีย มันไปก็ไม่รู้ มันอยู่ก็ไม่รู้ ไม่รู้เรื่องของใจ อะไรก็เรียกว่าใจใจได้ไม่รู้เรื่องของใจ คิดนึกสงสัยเดือดร้อนวุ่นวาย อะไรทั้งหมด ดีชั่วหยาบละเอียดดีชั่วอะไรต่างๆเห็นใจนั้นแหละแต่หากว่าเห็นใจ ถ้าหากว่า นึกถึงความว่าง ความเฉยๆตรงนั้นเนี่ย มันจะรู้หรอกกันนั้น ถ้ามันคิดไปคราวนี้ สงสัยปรุงแต่งไปด้วยประการต่างๆมันเหนื่อยมันคิดมาก ไม่ให้เข้ามาถึงตรงนั้นแหละความว่างอันนั้น มันก็หายไปหมด ถ้ามีเครื่องยึดอย่างนี้ ทำความเพียรภาวนาให้มีเครื่องยึดอย่างนี้ ครั้งเมื่อเข้าถึงใจตรงนั้นแล้วเห็นชัดในใจของตนนะ หนึ่งในไปไหน ความสุขความสบายอาการที่ไม่มีอะไรทั้งหมดอันนั้นสุขแสน ไอ้ที่จะสุข ทุกข์มันเพราะความวุ่นวายเดือดร้อนเพราะความปรุงความแต่ง แต่คนก็บางคนก็อีกแหละ ใครมาสงบก็ไม่สบายไม่มีอุบายปัญญา อยากจะคิดจะนึกจะค่อยมีอุบายปัญญา ท่านพูดว่าโมหะคือความหลงหลงอะไรหลงสุขเป็นทุกข์ หลงทุกข์เป็นสุขอันนี้แหละ ความวุ่นวายสงสัยต่างๆนั้นเข้าใจว่าเป็นของดี ความสงบเข้าใจเป็นของชั่วนั่นแหละหลงทุกข์เป็นสุข คือความไม่รู้นั่นเอง ถ้ารู้ตามเป็นจริงแล้ว มันคิดนึกวุ่นวายสงสัยต่างๆมากมาย มาแต่ก่อนแต่เก่า เห็นโทษของมัน ความสงบสุขยิ่งเฉยๆอยู่ เป็นความเย็นสบายที่สุดเป็นความสุขอย่างยิ่ง มันก็ต้องการเข้ามาหาความสุขกันนะสิ ฉันเมื่อมันวุ่นแล้วก็กลับเข้ามาหาความสุขมันก็ปล่อยวางความทุกข์ทั้งปวงหมด ให้ยึดหลักอันนี้แล้วไว้เป็นประมาณให้ยึดหลักอันนี้เอาเป็นเกณฑ์ จะทำความเพียรภาวนายังไงยังไงก็ ถ้ามันหนีหลักไม่หนีหลักอันนี้แล้วจับยึดหลักอันนี้ไว้ได้แล้ว ไม่มีผิดพลาดไปไหน พระพุทธเจ้าท่านก็สอนสติตัวเดียวควบคุมคู่นี้แหละ ฝึกฝนอบรมใจอันเดียวนี่แหละ